ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันรำข้าว Gomphrena ในหนึ่ง softgel อัดแน่นไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และยังมีสารประกอบสำคัญที่มีเฉพาะในน้ำมันรำข้าวเท่านั้น คือแกมมาโอไรซานอลทำหน้าที่ลดความเสื่อมสภาพของกระดูกและข้อเข่า กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับและเลือด ช่วยให้ความดันโลหิตลดลง ลดน้ำตาลในเลือด ลดการอุดตันในหลอดเลือดและส่วนต่างๆ เช่น หัวใจ สมอง อาการผิดปกติของวัยทอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงประสาทและสมอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันรำข้าว Gomphrena จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้คนที่มีปัญหาสุขภาพ ได้หันกลับมาดูแลตัวเอง ง่ายๆ ในรูปแบบ softgel ที่มีกลิ่นหอมละมุนของข้าว ในราคาที่สบายกระเป๋า และเป็นสิ่งแทนใจให้คนที่คุณรักได้ในทุกโอกาสที่นี่ที่เดียวที่ MV Mall